เนาะ
สบายดีปะลุงพอๆกับช่องบ่าวรุ่ง
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวเช้ากันแซ่บ
สวัสดี กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
มีเมนูเด็ดๆมื้อนี้
ก้อยเนื้อ <laughs> ก้อยเนื้อมื้อนี้ ผักก็มีหลายอย่างอยู่
ตัวนี้ขัว
อืม
ตื่นแต่เช้าไปตลาดบ่
อืม
ไปค้ามากกับทีมกัน
มื้อนี้มีตลาดนัดมื้อนี้
ค้ามาทีมกัน บ่ได้บ่ได้
เด้อพี่น้องทุกทุกคน FC ทุกท่าน
สบายดี
เขาเข้าร่วมกันทุกเจ้า
บอก
ว่าค้ามาพอทีมกันย่างทะลีทะลีป้าลูก
อืม
อ้าว บ่ไล่หัวย่างก่อนรถเด้อตับโง่ไปแล้วว่ะ
หยุดยาวมาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน
บ่ได้รักบ่
ฮะ ไปล้างดู
เครื่องมันเพก็เลยบ่ได้เฮ็ดงาน มีโอกาสได้กินข้าวเช้าแซ่บๆ ปกติซุมื้อตอนนี้โรงงาน
อืมบ่
กินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อ
กินนั่นนี่นะพอกิน
นั่น
เขาไปออมใส่ไก่นะ เสียเบิด
ยอดประกอบ
กินแล้วมันสิกินน้ำตลอด
นะ แซ่บเลย
ผักอันนี้เด่น
ยอดประกอบสดๆพี่น้องเอ้ย อยู่ในหลังบ้านเจ้เพิ่นปลูกไว้ก็เลยไปเด็ดเอายอดมากิน ก้อยเนื้อบ่
ผักมะระสนุก
ได้ทำนะ
อืม
ใช่
แกเมืองดาบ้านเฮาก็มี
บ้านเฮาเอิ้นยอดผักสะไล เบิ่งเขาเจ้าคือกินดีแท้สิลองเบิ่ง
ได้บ่
ฮะ
เห็นบ่าวเฒ่าแล้วว่ามันขมอำลำเข้ากันแล้วว่าเบิ่งสิลองเบิ่งนำเลา คำว่าลองมันบ่ทันได้หลายเด้อพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน
คนละทาง คนละทาง
อยู่กับอะไรเนาะ
บ่แซ่บ
ข้อยสิบอกข้อยสิเว้าสู่ฟัง ของแซ่บมันอยู่กับผู้มัก
เพิ่นเอาออกแล้ว ของแซ่บมันอยู่กับปูมาก
อืม แล้วเฮาบ่เคยกินเนาะเฮาบ่เคยกิน สิไปกินคือเขาเจ้ามันก็บ่ได้ก็เพราะเฮาบ่รับ เขาเจ้ามันเคยแล้ว
ผักลวกแล้ว
อือฮึ เอามันคือปี
ฝนก็ตกแทบว่าซุมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้ว
คืนเบิดคืน
เมื่อตกอยู่บ้านพู้นนะนำหม้องเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ก็เอากะ
แต่ เนื้อก็ได้เนื้อสดๆมาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
ยังบ่สดเจ็บท้อง
ไปเอาอยู่ตลาด ใกล้ๆนี่
ตลาดนัด
ตลาดนัด
นัดคือ
ว่า เฮ็ดงานก็หยุดๆหย่อนๆโอ้ <laughs> จังว่าสิบ่มีเงินซื้อกับข้าวพี่น้องเอ้ย
ผักกะหล่ำนิด
กินข้าวนำกัน บรรยากาศก็ดีก็ดอกก็เดี้ย
ครึ้มฝนก็ไคแน่
นั่น
หายไป
สายๆจักหน่อยก็มาแล้ว เย็นจ้วยๆมาแล้ว
อยู่บ้านเฮาผัดเงินบ่มีใช้ เขาผัดพอได้กิน มาในเมืองกรุงเทพผัด เขาก็บ่ได้กิน เขาซื้อกิน เงินก็งานบ่ได้เฮ็ดตายแล้วบัดนี้ จะพาบ่าวรุ่งไปนั่งแถวสะพานลอยบ่
โอ้บ่ได้แนวน่ะ บ่ปรารถนา พี่น้องเอ้ย ขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคน อย่าให้พบให้พ้อนั่นนั่น
อืม
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจตราบใดที่ยังมีมือมี แข้งมีขา ก็หันหน้าพากันสู้เอาพี่น้องเอ้ย ได้หรือบ่ได้ว่าอีกเรื่องหนึ่ง บ่จำเป็นเฮาบ่ต้องไปแบมือขอไผดอก
แต่มีว่าไม่แห้งแห้งลูกค้าจุอ่ะ
แม่ ตะกี้แห้งเต็กหรอวะ แค่ขม่า ข้างนี่แม่ เจียลูก ทั้งบาหาบทิพเขา หาบแนวกิน
เจ้านะ
งาตะกี้ว่า ข่อยยังจื้อแล้วข่อยใหญ่เติบแล้วเราเจียคน
งานก็ขอย
จะเจียบค่ะ
ย่างออกหน้าเพราะว่า
ประจอง
ไปทางออกหน้าตะกี้มันบ่ได้แปลนคือซุมื้อนี้เนาะ ทางเอาหลอดหลอคือทางงัวทางอันนี้
มา
เพราะแต่นั่นทางคนย่างซื่อบ่มีรถมีรางตะกี้ หาบ่ตามมันกินไป ไงเวียยันลูกตกอะไรวะ กับสายกับตาไปก็ใช้งานมา <laughs> ช่วยคนความ
ความ ความแซ่บบ่
โอ้ ย
ให้แดดออกมาเลย
เดี๋ยวก็บ่หลน หยุดงานนี่ก็จังมื้อนะประมาณ เกือบอาทิตย์เลยพี่น้องนะหาหกมื้อนะ เครื่องมันพังเครื่องมันเพ ก็บ่เป็นหยัง ตามเรื่องมันพี่น้องนะ
มาคือ
หัว
ร่วงมันแซ่บครับเรา
แม่ หัวปีบ้านเฮาโอ้สุดยอด ตำสมุดแดงเลยเนาะ
หนูแล้วมาช่วยวาง
สุดยอดเลย คือเก่าพี่น้องนะมาอยู่พี่ก็ กับข้าวกับปลาก็กินอาหารบ้านเฮาคือเก่า โอ้ยกินผัดกินทอดแล้วโลดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มีงานเห็นงานเนาะ
กินข้าวกินข้าวเจ้ามีแต่เที่ยวกินข้าว
โยขึ้นบาทเดียวก็บกวาบเลย
คือบ่ไหวแท้
เขามันอ่อนนะ
เป็น เป็นแต่ได้หุ้งเขาอยู่บ้านมือ
<laughs> มื้อใดเฮ็ดงานเมื่อยๆงานหลายๆเนาะโอ้ยแล้วเท่านั้นนะ
บ้านเฮามีแต่ บางครั้งกินเทื่อหนึ่งกินกับแกงหน่อไม้
นั่น ปล่อยไว้ครับ สดเด็ดๆสด
เอาละ นั่น
โอ้บ่ไหว ว่าเนาะ เพราะว่า ลูกพริกทำสีแดงมันเผ็ด
มันจุกแบบมันหวาน
เอาโลดตรงนั้น
ใส่มานึง
เอา
เอาไว้โลดจะหวานหลาย เพื่อนลืมดอก
โอ้โหวุ่นเลยพี่น้อง <laughs> แสบมันโคกหู
มื้อนี้ก็ซุ่ม เซกาเข้ามาลาแล้วพี่น้องฝาก มื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รับชมช่องบ่าวรุ่งให้เด้อพี่น้อง
บ่ได้อิ่ม
สวัสดี
สบาย
ไปแล้ว
คลิปหน้าพบกัน
ดี
พี่น้องสบายดี
ใหม่